พี่น้องพี่น้อง พี่น้องนี่นะคะ ผัดกุ้งกระเทียมพริกไทยเด้อพี่น้องนี่โอ้ย กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ ผัดกระเทียมพริกไทยนะมาเด้อพี่น้องว้ายพุ่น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  แซ่บเด้อพี่น้องพุ่นนะ กุ้งผัดกระเทียมเด้อหมูเจ้ามามา นี่ใครไม่มีอะไรกินนะคะ ข้าวสวยร้อนๆก็ตามมาตามมาเด้อพี่น้องโอ้ยซูมให้เบิ่งซูมให้เบิ่ง มาเบิ่ง มีจักโต6โตพี่น้อง มี6ตัวนะคะเป็นกุ้ง ลายเสือได้พี่น้องไทยกับพลอนนะคะ ซื้อมาเมื่อวานพี่น้องโอ้ย สดๆนะคะสดๆนี่ ทำเองกินเองอร่อยเองนะจ๊ะนะจ๊ะ ฝ่าวมาฝ่าวมาเด้อหมู่เจ้ายายเอิ้นยาก